สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลายทุกข์ประชาชนค่ะน้องพิมพ์พิมพารัตน์ค่ะ
ครับผมสุรพัฒน์ ปตาพานหรือทนายศักดิ์ครับ
ค่ะไม่เห็นหน้าเห็นตากันนานเลย
ครับ ก็ต้องเดินทางไปทำภารกิจ
ค่ะ
นะครับไปภาคเหนือก็ไปว่าความให้ คนต่างชาตินะครับที่ทำธุรกิจร่วมกับคนไทยแล้วก็เกิดปัญหาขัดข้องกันนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็
เรียกว่าเดินสายทั่วเลยตอนนี้
คนที่ชาวต่างชาติเนี่ยก็ดูทีวีจากรายการคลายทุกข์ประชาชนนี่แหละนะครับแล้วก็มาทางท่านโสภณ
ค่ะ
นะครับก็เลยได้ส่งให้ผมไปช่วยนะครับก็เดินทางไกลหน่อย
ค่ะ ค่ะบอกว่าไปถึง
ทั้งศาลจังหวัดแม่ฮ่องสอนถึงจังหวัดแล้วก็ศาลจังหวัดอำเภอปายนะครับก็ต้องว่าไปนะครับก็
ได้ ค่ะ ค่ะ เรียกว่าไปช่วยเหลือไปคลายทุกข์ให้ถึงที่เลยนะคะ
นะครับเป็นนโยบายของรายการคลายทุกข์และของสถานีโทรทัศน์ MV I-news อยู่แล้วนะครับว่าที่ท่านเดือดร้อนมาเสร็จถ้าเราอยู่ที่ไหนปรึกษาแล้ว
ค่ะ นะคะ เรียกว่าปรึกษาเสร็จในรายการปุ๊บนะคะ
เราก็ไปช่วยเหลือด้วย
ไปช่วยเหลือด้วยโอ้เยี่ยมเลยค่ะ
นะครับ ก็ต้องเรียนนำเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ถ้าท่านหลายท่านโทรเข้ามานะครับอยากได้ทราบข้อเท็จจริง
ค่ะ ค่ะ
บางคนบอกมาแล้วเรานุมาเสร็จถามนิดหน่อยแล้วจะเอาคำตอบว่าคดีนี้จะเป็นยังไงบอกพอดีผมต้องบอกว่าผมไม่ใช่ศาล
ค่ะ นะไม่มัน
นะครับ
yes แล้ว no เลยไม่ได้นะคะ
ไม่ใช่อะไรตอบไม่ได้นะครับก็อยู่ที่ตัวความเนี่ยจะต้องนำเสนอพยานหลักฐานและผมมีหน้าที่เป็นสื่อกลาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นำเสนอให้ศาล ยังไม่มีพยานหลักฐานอะไรก็นำเสนอให้ศาล
ค่ะ
ศาลท่านจะเป็นคนชั่งน้ำหนักและวินิจฉัย
ในแง่ของกฎหมายนะคะเวลาเราพูดคุยกันแล้วก็เวลาที่ทางบ้านโทรเข้ามาเนี่ยต้องเล่าในเรื่องของความเป็นจริงทั้งหมดถึงจะ
ครับ ใช่ต้องเอาที่จริงส่วนมากที่ฟังนะครับ
ค่ะ
ตัวท่านผู้ชมเนี่ยก็คือไม่ได้ตำหนินะครับแต่ก็อาจพูดว่าเวลาท่าน
ค่ะ แนะนำแล้วกันว่าต้องบอกอะไรบ้าง
เวลาท่านมาปรึกษาเนี่ยอย่าเอาแต่พูดฝั่งตัวเองถูก
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
นะครับไม่ต้องเกรงใจเพราะว่าพอท่านบอกพอผม ฟังมาแล้วก็จับเข้าข้อกฎหมายแต่ท่านไม่ได้บอกความจริงที่บางอย่างที่ท่านทำอะไรไว้ด้วยเนี่ยให้ฝั่งนู้นเป็นข้อต่อสู้เนี่ย
ค่ะ การบอกไม่ครบนี่อาจจะทำให้ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ
มีผลเสียหายกับรูปคดีใช่
ค่ะ
นะครับบางทีเราไม่รู้ว่าเขามีข้อต่อสู้ยังไง
นะคะ ค่ะ
นะครับเรามาว่าเรื่องข่าวของเราดีกว่า
มานานาทัศนะวันนี้มีอะไรที่เรียกว่าเป็นประเด็นฮอตๆกันบ้างคะ
นะครับ ประเด็นนทศนะครับก็เอาเรื่องที่
เอาหลายเรื่องอยู่เหมือนกัน
นายกบริจาค
โอ้
ถวายไม่ใช่บริจาคถวาย
ถวายที่ดินนะคะที่ไหนนะคะทุ่งมะขามหย่องใช่ไหมคะ
นะ ถวายที่ดิน ทุ่งมะขามหย่องให้
จังหวัดอยุธยา
นะครับจังหวัดอยุธยานะครับ
ค่ะ
ก็ทำไมถึงเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยเพราะอย่างอยุธยาเนี่ยนะครับก็เป็นเมืองเก่า
ค่ะ ค่ะ
และก็เป็นที่ ปลูกข้าวนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็เคยเสด็จพระราชดำเนินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำที่ปลูกข้าวที่บริเวณนี้
อืมค่ะ
นะครับทางนายกท่านก็เลยถวาย
7 ไร่เลย
7 ไร่กว่า
นะคะเห็นบอกว่า
นะครับก็มีชื่อเป็นชื่อ
พรุ่งนี้ถ้าพระองค์ท่านจะเสด็จ
ในโฉนดเป็นของพระองค์เลย ครับเสด็จด้วยทุกวันนะครับผมนะครับอันนี้ก็พระสงฆ์นิกรก็รอรับนะครับก็คือเราก็เห็นพระองค์ท่านเนี่ย
ไปที่ อยุธยาใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ ตามไปด้วยได้ไหมเนี่ย
ทรงแข็งแรงอย่างนี้ก็แล้วก็มีความ
ค่ะ รู้สึกว่า
สุข
ปลื้มปลาบปลื้มแล้วล่ะค่ะยิ้มออกแล้วค่ะ
นะครับท่านได้เสด็จออกให้พวกเราได้เห็นพระบารมีบ่อยๆนะครับอันนี้ก็นะครับเป็นมิ่งขวัญของชาวไทยตลอดนะครับพระราชดำรัสของพระองค์ท่านแต่ละ
ค่ะ
พระดำรัสออกมาเนี่ยถ้า อ่านและคิดตาม
เรียกว่า ค่ะ
นะครับก็จะมีโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆเห็นไหมชาวบ้านแถวอยุธยาเนี่ยเขาก็นำไปใช้นะครับเรากินอยู่อย่างเพียงพอเพียง
เหมือนบทเพลงคำพ่อสอนเนี่ยน้องก็ชอบฟังอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าเป็นคำที่แบบว่าท่าน
นะครับ
เหมือนแบบพ่อสอนลูกจริงๆเลยแล้วนำไปใช้ได้จริงๆด้วยนะคะ
ครับผม ใช่นะครับเป็นคำที่มีความหมายมากแต่ละอย่าง
ค่ะ
นะครับก็เรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นประเด็นฮอตๆนะครับงบประมาณ
อ่ะ ก็ ถัดไป ค่ะ อันนี้เพิ่งจบลงไปเรียกว่าอันนี้ไวนะภายใน3
โอ้โห นี่ก็
วันใช่ไหมคะ
ครับผมก็ต้องรอดูนะครับว่าพองบประมาณผ่านออกมาแล้วเนี่ย นะครับวาระหนึ่งก็เดี๋ยววาระสองก็คือกรรมการเขาก็จะมีกรรมการแต่งตั้งแล้วก็ไป
ค่ะ ร่างต่อ
ดูรายละเอียดอีกทีว่าจะตัดส่วนไหนอะไรยังไง
ค่ะ
นะครับฟังข้อดีข้อเสียก็เหมือนกับรัฐธรรมนูญวาระสองที่ยาวนานมาก
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปแต่ผ่านงบออกมาแล้วเนี่ย
นะคะแต่เรื่องงบประมาณนี้ไวนะ
นะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับงบประมาณที่ของพรรคเพื่อไทยที่รัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้ใช้อยู่คราวนี้เป็นของและงบประมาณที่ทางพรรคของประชาธิปัตย์ที่ทำไว้
ค่ะ
อันนี้จะเป็นงบที่ของพรรคเพื่อไทยได้ทำจริงๆนะครับแล้วก็จะไปเยียวยาโครงการต่างๆที่จะออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเราต้องคอยดูนะครับอย่างที่ผมบอกนำเรียนประจำว่าถ้าเราเห็นการใช้งบประมาณต่างๆไม่ชอบ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผิดกฎหมายเนี่ยเพราะว่างบประมาณเนี่ยเป็นเงินภาษีของเรา
อืมใช่ค่ะ
นะครับอย่างให้ไปท่านเอาไปให้กระทรวง
ใช่
สมมติง่ายๆคือไม่ได้ว่ากระทรวงศึกษาไม่ดีนะครับ
ค่ะ <laughs>
เรียกว่ากระทรวงศึกษาร่วมกันยังไงเห็นไหม
ค่ะ
เรื่องของมีการแจกแท็บเล็ตร่วมกับกระทรวง ICT
แท็บเล็ตค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดไปดูว่ามีรับงมคำในเอางบประมาณไปซื้อเนี่ยหัว
ค่ะ
นะครับสมัยก่อนมีคำว่าหัวใน e-auction เลยเนี่ย
อืม เห็นบอกว่าที่ซื้อมาก็ตัวละไม่เท่าไหร่เองใช่ไหมคะ
มีการ อันนี้ก็ถือว่าที่จากดูเนี่ย
ค่ะ
นะครับเรื่องของแท็บเล็ตเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์ค่ะเหมือนที่เราก็ใช้กันอยู่
นะครับและตัวเห็นบอกว่า 2,000 กว่าบาท
ค่ะ
โอ้อย่างที่ของคุณน้องถือนี่ตัวนี้หมื่นกว่าบาท
อุ้ยอย่าง อันนี้10,000 กว่าบาท <laughs> 10,000 กว่าบาทนะคะหน้าตาประมาณนี้นะคะ10,000
นะฮะเนี่ย
กว่าบาทแต่ว่า2,000 กว่าบาทก็รู้สึกว่าจะไซส์ใกล้เคียงกันนะคะโอ้
ใช่แค่นี้ ครับ ที่ผมเห็นตัวคือผมได้เห็นตัวจริงแล้วแต่ว่าไม่ได้เอามานะครับก็ไปดูครับใกล้เคียง
ค่ะ ใกล้เคียงกันไหมคะ ใกล้เคียงกันนะคะไซส์ประมาณนี้พกง่ายๆ
นะครับแล้วก็ข้อมูลเด็กเนี่ยก็อย่างบอกว่าจะเนี่ยบอกล็อตแรก
ค่ะ
2,000 ถึงเมืองไทยแล้วก็จะเป็นต้นแบบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็อันนี้ก็ดีนะครับเพราะเรื่องของไอทีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย นะครับมันถ้าใช้หัดตั้งแต่เด็ก
แต่ว่า
จะเก่ง
ค่ะ
แต่ต้องข้อสำคัญต้องคุมให้ดี
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดมันสามารถที่จะ on อินเทอร์เน็ตหรือว่าเรียกว่า worldwide ไปขนาดนี้แล้วเนี่ยเด็กๆถ้าเล่นเข้าไปคลิกเข้าไปในเว็บที่ไม่น่าเข้าก็อันตราย
ใช่ ใช่ ครับ ครับ นั่นแหละก็นี่ไงผมบอกต้องระวังให้ดีคือผมมีลูกเพื่อนคนหนึ่งเก่งนะอายุ
ค่ะ ค่ะ
เรียนป .5 นะ
อุ้ยเด็กเดี๋ยวนี้เก่งเด็กเล็กๆนี่4-5
แก
ขวบเล่นไปแล้วนะ
เรียนป .5 นี่โอ้โหนี่เขาโหลดเพลงเขาเก่งก็ทำอะไรทำหน้าจอ
ค่ะ ใช
อย่างมีโป่รแกรมแค่เล็กๆเนี่ยเขาสามารถอัพโปรแกรมให้สูงขึ้นได้
คนแก่ๆอย่างเรานี่อายเลยใช่ไหมเล่นไม่ทันนะคะต้องระวัง
อ๋อไม่ทัน นะครับก็ยังบอกว่าเนี่ยฝากให้เขาสามารถโหลดเพลงจาก YouTube
ค่ะ
ผมยังไม่รู้ว่า YouTube เปิดยังไง
ใช่ไหมโอ้ยนี่คนโบราณแท้ๆเลยนะ
พูดยังไม่อายโหลดเพลงจาก YouTube เอามาเนี่ยเอาเพลงรุ่นเก่าๆบอกให้
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวไลฟ์ใส่ซีดีให้ลุงหน่อยบอกให้ลุงเขาบอกโอ้โหบอกอันนี้เป็นก็เหมือนกับว่าเราทำไลฟ์ใส่ซีดีไว้ฟังเพื่อตัวเอง
นะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ไปขโมยไม่ได้ไลฟ์มาเสร็จแล้วก็ไปจำหน่ายที่ไป
ไปจำหน่าย
นั่นก็เป็นจะเป็นละเมิดลิขสิทธิ์เขานะครับอันนี้คือความสามารถ
นะคะ ทีนี้ ค่ะนะคะของเด็กๆซึ่งเด็กไทยเราเดี๋ยวนี้เริ่มเก่งกันแล้วนะคะพัฒนาครับเยอะ
นะครับ ก็ต้องข้อสำคัญคุณน้องต้องฝากผู้ปกครองเพราะเรื่องของแท็บเล็ตเนี่ยเราจากดูการที่มีข่าวไหมเวลาใช้อินเทอร์เน็ตใช้การเล่นอะไรแชท
ค่ะ ค่ะ แชทแล้วก
นะครับแล้วก็มีเด็กวัย็รุ่นเด็กอะไรที่ล่อลวงกันไปหลอกไม่ให้เกิดผลเสียเยอะนะครับ
เยอะค่ะเยอะโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงน่าเป็นห่วง
เพราะ นะครับผู้ปกครองได้เนี่ยก็ต้องดูแลต้องเอาใจใส่
นะคะ คิดว่าให้เล่นเป็นเวลาแล้วก็ควบคุมให้อยู่คือเล่นหรือเปล่าคะ
นะครับ คงไม่ได้ เพราะดูแลเสร็จก่อนตอนนี้เรายังไม่มีการแจกแท็บเล็ตเนี่ย
เขาแจกกลับบ้านหรือเปล่าคะ
น่าจะแจกกลับบ้าน
แจกกลับบ้านด้วยใช่ไหมคะ
นะครับเอาไปให้ดูได้ศึกษากันเนี่ยผู้ปกครองจะต้องดูต้องคอยถาม
ค่ะ ค่ะคุณพ่อคุณแม่ต้องให้ทัน
นะเรื่องของตอนนี้ นะครับเพราะว่าของสื่อสารหรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไปมีทุกรูปแบบบางทีผมเอาแค่โทรศัพท์ผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บีบีมันก็รับได้ใช่ไหม
ได้เหมือนกันค่ะ
ไปดูให้มีรูปอะไรเข้ามายังมีเลยเป็นรูปที่ไม่ต้องพึงประสงค์เนี่ยพอแล้วพอเด็กได้แท็บเล็ตอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
ถ้าไปเปิดออกมาเขาก็จะส่งเข้ามาเด็กก็ไม่รู้ก็จะคลิกคลิกคลิกไปเรื่อย
ใช่ไหมนี่ของน้องก็มีอยู่มีเว็บเซ็กซี่อะไรมาให้โหลดด้วยนะเอ้เราบอกว่าเราไม่ดูค่ะเรื่องเว็บแบบนี้
นะครับ นะครับอันนี้ก็ แท็บเล็ตก็เรื่องไปนะครับพูดถึงพอเรื่องของงบประมาณออกมาในแท็บเล็ตเราพูดละที่จะคุยกันทีนี้เรื่องของงบประมาณที่ผมบอกนะครับว่าเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ย เราต้องติดตามเพราะรายการคลายทุกข์ประชาชนเนี่ยนะครับรับสมัครสมาชิกใช่ไหมชมรมเครือข่ายต้านยาเสพติดและทุจริตขจัดความไม่เป็นธรรมในสังคมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็ดูมีกรณีคดีตัวอย่างที่เป็นคดีที่จะสืบเนื่องมาจากการปล้น
ค่ะ
ใช่ไหมอดีตปลัดกระทรวงคมนาคม
ค่ะ
นะครับเห็นว่าตอนนี้
ที่ดังๆอยู่
ในท่านก็บอกลาออกแล้วก็ดูเห็นไหมลุ้นปปชชี้คดี
ค่ะ
ท่านอดีตปลัดนะครับผมบอกว่าสังคมไทยเนี่ยทีนี้ว่าถ้าเราไม่ช่วยกันเพราะในกรณีนี้ถ้าเกิดไม่มีการไปปล้นเนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่าท่านมีเงินเยอะ
ค่ะ นะคะ
นะครับเรายังไม่ได้ว่าท่านผิดนะก็ต้องขออนุญาตออกตัวไว้ก่อนก็ดูจากข่าวมาเนี่ยก็ว่าชี้ผิดไม่ผิด
ค่ะ เยอะผิดปกติมีเงินเยอะไม่ว่าแต่เยอะผิดปกตินี่ก็น่าสงสัยใช่ไหมคะ
นะครับ นะครับ นะครับก็บอกว่าแนวทางสอบสวนเนี่ยเพราะเรื่องของปปชเนี่ยมันจะมีแนวทางอยู่3ทาง
ค่ะ
นะครับก็คือกรณีที่ไม่มีมูลเนี่ยให้ยุติเรื่อง
ค่ะ
นะครับแล้วอีกหนึ่งกรณีมีมูลให้มีความผิด
ค่ะ
หรือให้กลับไปไต่สวนเพิ่มเติมนะครับแล้วก็หากคณะกรรมการปปชวินิจฉัยว่ามีความผิดก็จะส่งเรื่องให้ศาลสั่งให้ทรัพย์สินดังกล่าวตกเป็นของแผ่นดิน
ค่ะ
ใช่ไหมนี่เอาไปอยู่ที่คนเจอเนี่ยเอามาเยอะนะครับผมว่ามีหลายราย
ค่ะ แบบนี้ใช่ไหมคะกรณีแบบนี้ใช่ไหมคะซึ่งเรายังไม่ทราบ
มีแบบนี้นะครับแต่นี้ แต่ของท่านนี่เป็นเหตุสุดวิสัยและเขาไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอะไรนะครับมีการถึงไปปล้นเพราะโดนเงินสดมี18ล้านแต่ท่านบอกว่าโดนปล้นไป5ล้าน
ค่ะ นะคะ ค่ะแล้ววันนี้พี่ติ๊กทราบไหมคะว่าอาจารย์โสภณไปไหน
นะครับ อ๋อวันนี้นะครับเห็น
ค่ะ
ก็
ติดภารกิจไปไหนเอ่ย
วันนี้ดูข่าวก็ไม่บอกว่าวันนี้ก็มีการเปิดโครงการหมู่บ้าน
ค่ะ
SML
ค่ะ
แล้วก็จะมีการให้เงินนั่นด้วยนะครับก็โดยท่านนายกนะครับก็จะมีโครงการต่างๆนะครับที่ผม
ค่ะ นะคะ ค่ะ
คือก็ดูเดี๋ยวหาว่าไปเชียร์พรรคเพื่อไทย นะครับเห็นไหมตอนนี้มีโครงการออกมาก็คือพักชำระหนี้
พูดได้ค่ะพูดได้ค่ะ ค่ะอ๋ออันนี้เยี่ยมเลยค่ะ
เห็นไหมให้เกษตรกร นะครับเราอาชีพ
3ปีใช่ไหมคะ
เกษตรกรที่บ้านผมเนี่ย
ค่ะ
คือตัวผมเนี่ยเป็นทนายแต่ว่าน้องชายทำโรงสีปลูกนาเนี่ย
ค่ะ
กู้ทุกปี
งั้นต้องแสดงความยินดีด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าได้พักหนี้แล้ว
กู้ทุกปี ไม่ คือ พักหนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ใช้นะครับบางคนนี่พักหนี้เลยไปสร้างหนี้ใหม่
ค่ะ ค่ะ <laughs> ไอ้จะดีอ่ะ
เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกรณีที่ข่าวที่ปล่อยให้มาเนี่ยไปลงชื่อทะเบียนใช่ไหมหนี้นอกระบบ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปช่วยแล้วไปมาบางคนก็ไปเตรียมกับหลอกกับเจ้าหนี้มีลูกความมาหาผมเนี่ยเราบอกพอไปหลอกปุ๊บมาเนี่ยเอาเงินไปแล้วก็ไปสร้างใหม่
ค่ะ สร้างหนี้ใหม่ของเก่าก็ยังไม่ชำระ
สร้างหนี้ใหม่ ใช่นี่ครับอย่างนี้มันก็ต้องปลูกฝังวินัยเพราะบางทีเราดูอย่างนี้เราออกมาเนี่ยบางทีภาครัฐช่วยยังไงเนี่ยนะครับแต่ว่าตัวประชาชนเนี่ย
โอ้นี่ไม่ดีนะคะ ค่ะ ช่วยแล้วนะ ค่ะ
ไม่รักษาภาพรักษาอะไรตัวเองไว้เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเกิดปัญหาเงี้ยอย่างพักหนี้3 ปีเนี่ยโอเคพักหนี้เดิม
ค่ะ
ที่กู้มาไว้
ค่ะ
นะครับที่พอจะต้องไปเสียค่าดอกเบี้ยต้องผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
พักไว้ก่อนนะคะ
ก็แล้วก็สร้างใหม่เพื่อให้เกิดรายได้
ค่ะ
แต่ของเก่าเนี่ย3 ปีมันก็ต้องพ้นอยู่แต่ถ้าเกิดคุณไปสร้างใหม่คุณของใหม่ไม่ใช้เนี่ยของเก่ามันก็จะมาทบ
ของเก่าโอจะทบนะโอ้นี่ก็ต้องระวังกัน
แต่ตัวผมเนี่ยและไอ้นี่นอกระบบผมเนี่ยเขาพักให้วะเนี่ย
นั่นนะ เกี่ยวกันไหมคะ ไม่เกี่ยวใช่ไหม
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับ
เดี๋ยวจะโยงมาบอกว่าเอ๊ะเจ้าหนี้นอกระบบแบบโวยวายใหญ่เลยพักหนี้กับเขาไปด้วยไม่เกี่ยวนะคะ
นึกว่าจริงๆน่าจะพักหนี้นอกระบบมั่งนะ
ค่ะเนอะ
ทำไมที่พักหนี้เห็นติดต่อกับธนาคารที่เป็นรัฐ
ค่ะ
ร่วมเป็นรัฐวิสาหกิจแต่เกิดธนาคารที่ไปกู้อย่าง
ค่ะ ค่ะ
Thai พาณิชย์
ค่ะ
ธนาคารเอกชนเนี่ย
ค่ะ
นะครับน่าจะมีการพักให้ด้วยหรือเปล่า ใช่ไหม
นะคะน่าสนใจตรงนี้
ถ้าไม่พักหนี้หรืออาจจะพักดอกเบี้ย
ค่ะ
เงินต้นคงอยู่ให้ประชาชนนั่นอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสนอเพราะเราบางหลายท่านเนี่ยก็กู้ของธนาคาร
อันนี้เป็นกระบอกเสียงให้เลยนะเนี่ย
เอกชน ใช่ไหมในเมื่อ
ฝากไปเลยค่ะ
ใช่ไหมทำพักหนี้3 ปีให้กับนั่นเนี่ยน่าจะ
นะ
คุยกับเจรจากับธนาคารเอกชนเพราะ
เดี๋ยวจะบอกว่าให้เฉพาะเกษตรกร
ธนาคารยังไงก็ได้กำไร
ชาวบ้านใช่ไหม
นะครับเดี๋ยวนี้เห็นบางทีโอนเงิน ATM เนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้ไม่เสียใช่ไหมแต่ 2 ครั้งขึ้นไป10
ค่ะ ค่ะ
บาทละแต่ถ้าต่างประเทศไอ้ต่างจังหวัด
ค่ะเท่าไหร่คะ
นะครับบัญชีเดียวกันผมโอนมาของคุณน้องอยู่เปิดที่กรุงเทพ
กรุงเทพ
ผมไปพะเยาผมโอนมาผมเสีย15
ค่ะ
บาทครับบางทีก็ 25 บาทเนี่ยค่าธรรมเนียม
ค่าธรรมเนียม ค่ะ
นะครับแต่ธนาคารเดียวกันนะใช่ไหม
จริงไม่น่าเสียนะ
นั่นแหละถึงบอกไงคือเขาได้ตลอดนะครับทั้งขึ้นทั้งล่องเขาได้ฝากเราได้ดอกเบี้ยต่ำกู้เราจ่ายดอกเบี้ยสูง
นะ ค่ะ โอ้ยนี่ถ้าโอนวันหนึ่งหลายรอบก็หลาย25หลาย15 เหมือนกันนะ
ใช่ใช่นะครับแต่
ค่ะ
ถ้าถอนเงินต่างสาขาเนี่ย อาจจะเสีย5 บาทหรือ10 บาทหรือครั้งแรกจะไม่เสีย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ต้องดูนะครับแล้วก็เรื่องของ
ฝากเอาไว้อีกนิดหนึ่ง
คลายทุกข์นะครับที
<laughs> ค่ะ อันนี้เรื่องทุกข์ของ
นี้จะเรื่องคลายทุกข์จริงๆเห็นบอกว่าเนี่ย
เนาะโอ้เรื่องทุกข์มันเยอะค่ะมีอีกไหม
เรื่อง นายกเยียวยาล็อตแรกแล้วครับ522 รายเป็นจำนวนเงิน
22ค่ะ ค่ะ
577 ล้าน
577 ล้านเลยนะคะ
นะครับผู้เนี่ยบอกว่านายท่านสันติพร้อมพัฒน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับบอกว่ามติครม.เมื่อวันที่6 มีนาคมเนี่ยก็ให้เห็นชอบนะครับหลักการเกี่ยวกับการ อัตราเยียวยาช่วยเหลือเนี่ย 2,000 ล้านบาทและกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการให้ความช่วยเหลือก็คือให้มอบกระทรวงใช่
ต้องเข้าหลักเกณฑ์ด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ
ผู้ที่เกิดจากที่ เขาเรียกว่า
อันนี้กรณี
การเมือง
การเมือง
นะครับแต่นี้ก็ดูอะหลายฝ่ายก็มองอยู่ว่า
กรณี
เสื้อแดงการเมือง ขออนุญาตนะครับเสื้อเหลืองการเมือง
ค่ะ
คือเส
ไอ้ครบนะ
การเมืองไหม
<laughs> ไอ้ครบนะ
การเมืองไหมภาคใต้เพราะพอจะออกมาอย่างนี้เราก็เราเห็นใจนะครับอย่างผมรับราชการตำรวจ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลาออกมาเพื่อนๆเนี่ยตำรวจรุ่นน้องในตอนนี้ยังอยู่ศาลจังหวัดภาคใต้เนี่ยแล้วเขาบอกแล้วตำรวจที่ตายล่ะ
ค่ะโอ้
ตำรวจที่พิการล่ะ
ค่ะ
นะครับ
เยอะเลยนะภาคใต้เนี่ยเยอะเลย
ก็ฝากขอตรงนี้นะครับบางคนเนี่ยเสียชีวิตทหารพลทหารที่ทหารเกณฑ์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ตายไปแล้วเนี่ยเขาจะได้ตรงนี้ไหม
ครอบครัวจะได้ไหมนะคะ
นะครับ เพราะเงินนี่ก็คือผมบอกได้เลยก็เงินภาษีพวกเรานั่นแหละไม่ใช่เงินของนายกมาจ่ายไม่ใช่เงินของท่านรัฐมนตรีสันติพร้อมพัฒน์มาจ่ายนะครับก็เงินภาษีของประชาชนคืนประชาชน
ภาษีค่ะ ใช่เงินภาษีพวกเราแหละทุกบาททุกสตางค์ที่เราซื้อของจับจ่ายเนี่ยเป็นภาษีหมดเลยนะคะ
นะครับ ใช่ อันนี้เราก็เรียกร้องนะครับเหมือนก็ว่าตัวผมรับราชการเนี่ยอย่างทหารตำรวจนะครับเอาข้าราชการทุกหน่วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ไปสังกัดในภาคใต้และเกิดเหตุนะครับแม้ทั้งเป็นอาสาสมัคร
ค่ะ
อพปรที่หมู่บ้านหรือเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอะไรเห็นไหมที่มีการออกข่าวว่าโดนยิงโดยเนี่ยเขาจะได้ตรงนี้ด้วยไหม
ค่ะ นะ ค่ะ
นะครับก็ฝากไปสอบถาม
นะคะแหมเรียกว่าเบรกแรกก็แน่นเลยนะคะมากันหนักเลยนะคะ
นะครับ เบรกแรกนี่แน่น นะครับ นานๆมาที <laughs>
นะคะจัดเต็มให้จริงๆเลยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะเบรกหน้าเปิดสายให้พูดคุยกับทนายแล้วค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ